สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา
วันนี้นะคะเราก็จะมาดูเพลงที่ค่อนข้างเป็นกระแสเหมือนกันเห็นว่าติด
เซยังไง
top three เนาะในช่วงนี้เลย ก็คือเพลงของ KLEAR นั่นเองค่ะ ในเพลงที่ชื่อว่า
ชื่อเพลงว่า
ถามเพื่ออะไร แอบเห็นแวบๆแล้วแหละว่าเพลงนี้ได้น้องเก้าน้องสุภัสสุภัสรา มาเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วย เขาแคปรูปน้องเก้ามาเป็นรูปน้องเก้าแบบหน้าเศร้าๆหน่อย ก็เลยเดาว่าอุ๊ย
อืม
เอ็ม วี เพลงนี้น่าจะเศร้าแน่เลยอะไรอย่างงี้
เนาะคือเคลียร์ก็ต้องเพลงประมาณนี้เนาะแบบ
แล้วก็
จะ
จริง
จริง
mass mass อะเนาะเพลงของนางถ้าเกิดแบบเศร้าๆอะไร
จริงเพลงต้องเศร้าๆอ่ะต้องเป็นเพลงอกหัก
อืมใช่
คำยินดี อย่างนี้ แล้วก่อนหน้านั้นมีเพลงอะไรนะที่แบบเขาชอบไปร้องเพลงที่ร้านเหล้าแล้วมีคนร้องไห้อะไรเงี้ย
นี่ไง ฮูอยู่กับรักที่โดยยากลำบาก
เออ
งงทั้งเมโลดี้งงทั้งเนื้อร้องกูเนี่ย
นั่นแหละ นอกจากเคลียร์เราก็มีอีกเพลงหนึ่งที่ เป็นสาวแซ่บนะคะ ก็คือ MATCHA ในเพลงที่ชื่อว่า
เออ
Complicated เห็นชุดแล้วฉันเห็นชุดนางนะก็คือมีคนแคป
รับสู้
เออ แคปมาลงแบบ Twitter อะไรเงี้ย ก็คือแบบแลบซุปมากชุดนาง เดี๋ยวค่อยไปดูใน
แซ่บเวอร์
เอ็มวี กันว่าจะแซ่บขนาดไหน
ขนาดไหน
เดี๋ยวไปดูถามเพื่ออะไรของเคลียร์กันก่อนเนาะ
ค่ะ
นี่ นี่เดอะโคดนี่ ผมสีชมพู
สวย
อืม เฮ้ยมีอะไรอ่ะมี
อุ้ย
อุ้ย
ติ่งตรงนี้ด้วย
โอ้ย
ใช่คริสตัล
ไม่เคยอยากได้ยินคำ
ไม่ใช่น้ำตาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ถา
หัวน้ำตาลเป็นก้อน
ม
glitter
เสียง
ที่เธอกำลัง
glitter
โอเค
จะถามกันด้วยความ
คริสตัล
ห่วงใย
อืม
โอ้โหเสียงแบบ
เธอพูดคำลา
คุณแพทเขาแซ่บนะ
โอ้โห
ขอเลิกกันไปแต่ใจ
สวยว่ะ
จริง
เธอยังกังวลว่าฉันจะทนได้หรือเปล่า
จริง
อืม
อุ้ย
เธอต้องอยู่คน
นี่
ทำไมอ่ะ
เดียว
ไม่อยากกินเบอร์เกอร์เลยอ่ะ
อีกครั้ง
โอ้ย
เนาะพี่เก้า
ทั้งทั้งที่ลืมไปแล้วว่าต้องทำอย่างไร
ทำไมอ่ะโดนทิ้งเหรอ
กินข้าวคนเดียวไปไหนคนเดียวร้องไห้
ก็คือเศร้าอยู่
กับตัวคนเดียวฉันทนได้ไหมเธออยากรู้
เจอเหรอ ว้าย
เธอถามว่าอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีเธอจากนี้ไป
พี่ลี
ถ้าฉันพูดว่าไม่ไหวเธอจะไม่ไปใช่หรือเปล่า
เอาละอารมณ์เพลงเปลี่ยนนิดนึง
เมื่อกี้ยังเศร้าอยู่เลย
ถ้าฉันขอ
Are you okay ไหม
You okay?
เธอให้อยู่
No.
ถ้าฉันขอเธอให้รักกันเหมือนเก่า อยากรู้ว่าเธอจะทำให้กันไหม
อุ้ย อย่ามาทำแบบนี้
ได้โปรดอย่าเอ่ยคำถามที่ไม่ได้มาจากหัวใจ
เยโด
แค่รู้สึกผิดใช่ไหมเธอทิ้งฉันไว้โดยไม่ลา
น้องก้าวนี่แสดงว้า
เอ้า
โอ้
ย
คนใหม่ ฉันรู้ว่าเธอเลือกเขาแล้วมากกว่ ขอร้องไม่ต้องมาทำเป็นห่วงกัน
อุ้ยก้าวแสดงดีมาก
เธอจะทิ้งฉันไปอยู่ด
เออี
จริง
อ๋อมาดูหนังเหรอ
เธอต้องการจะทิ้งกันแต่ว่าเธอทำเป็นแค่ตอบแบบไหนเธอก็ไปตอบยังไงฉันก็แพ้มันเจ็บมากกว่าเดิมมันเจ็บที่ไม่แฟร์เหมือนเอาเกลือนั้นมาโรยซ้ำลงที่แผล
เคยแบบสัญญาว่าจะมาดูด้วยกันเปล่า อะไรกันว้าย
มัน คือคำ
อืมแก้วเหมือน
วิแก้วน
ถามที่
กัน
้ำ
ไม่
ยังเก็บ
อยากได้ยิน
อุ้ย
จะถามเพื่ออะไร เธอถามว่าอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีเธอจากนี้ไป ถ้าฉันพูดว่าไม่ไหวเธอจะไม่ไปใช่หรือเปล่า ถ้าฉันขอเธอให้อยู่
ไหวอยู่แล้วคนเก่งหายไวๆนะ
ถ้าฉันขอเธอให้รักกันเหมือนเก่า อยากรู้ว่าเธอจะทำให้กันไหม
ทำไมติดไว้ทุกที่อะไม่ดึงออก
แสดงว่าเขาเป็นคนแบบ
ได้โปรดอย่าเอ่ยคำถามที่ไม่ได้มาจากหัวใจ
อย่างเงี้ยเป็นแบบคน take care อะ
เออ
ตอนแรกก็แบบ
เนาะพี่เลีย
แค่รู้สึกผิดใช่ไหมเธอทิ้งฉันไว้โดยไม่ลา
อาจจะแบบ เก็บไว้ก่อน
น่ารักนะตอนนั้นอะ
ฉันรู้เธอมีคนใหม่
ทิ้งไปโดยไม่ลา
ฉันรู้ว่าเธอเลือกเขาแล้วมากกว่า ขอร้องไม่ต้องมาทำเป็นห่วงกัน
สวยอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เธอจะทิ้ง
จริง
เออ
ฉันไปอยู่ดี
อ่ะ
เธอคงทิ้ง
พี่ลีนะพี่ลี
ไปอยู่ดี ฉันรู้เธอมีคนใหม่
แล้วก็คือนี่ออกไปเลยเหรอ
เฮ้ยนางไปที่อื่นก่อนหรือเปล่าแล้วกลับมาเนี่ย
ฉันรู้ว่าเธอเลือกเขาแล้วมากกว่า
แล้วกลับมากับคนใหม่
นี่ไงอยู่คนเดียวได้ใช่เปล่า
ขอร้องไม่ต้องมาทำเป็นห่วงกัน
จริงก็คือไปแบบไม่ลาไง
เธอจะทิ้งฉันไปอยู่ดี
โอ้โหสุด พี่แพท
ที่รักไม่ต้องมาทำดีตอนนี้ ตอนที่จะไปจากฉัน
คือเหมือนเหมือน
ถาม
ยังจะ
นางเป็นคน
ทำไม
มาถาม
take
ก่อน
อีกเนาะ
care ไง
ไม่ต้องมาถามไหม
ว้าย
เออถาม
อืม
ถามทำเหี้ยอะไร
พูดว่าอะไรนะ
ว่า
ถามทำเหี้ยอะไร
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เออ
อืมถามเพื่ออะไร
ชอบ
เอาเอาจริงเข้าใจพี่ลีนะ
อารมณ์แบบ
ทนได้ไหมเธออยากรู้
แต่ชอบแพท
เธอถามว่าอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีเธอจากนี้ไป ถ้าฉันพูดว่าไม่ไหวเธอจะไม่ไปใช่หรือเปล่า ถ้าฉันขอเธอให้อยู่
โอ้โหเล็บเล็บเล็บ
จริง
ถ้าฉันขอเธอให้รักกันเหมือนเก่า
อุ้ยสวยอ่ะ
อยากรู้ว่าเธอจะทำให้กันไหม ได้โปรดอย่าเอ่ยคำถามที่ไม่ได้มาจากหัวใจ แค่รู้สึกผิดใช่ไหมเธอทิ้งฉันไว้โดย ไม่ลา ฉันรู้เธอมีคนใหม่ ฉันรู้ว่าเธอเลือกเขาแล้วมากกว่า ขอร้องไม่ต้องมาทำเป็นห่วงกัน เธอจะทิ้งฉันไปอยู่ดี
ทิ้งฉันไปอยู่ดี จะบอกว่าเข้าใจพี่ลีนะว่าแบบว่าทำไมถึงแบบมาถามอะไรเงี้ยแบบ อารมณ์แบบเออเลิกกันแล้วแต่แบบยังสมมติพี่ลีเป็นคนบอกเลิกใช่ไหมแล้วเขาก็อยากจะแบบยังห่วงอะไรเงี้ยแต่แบบเออแบบกูไปมีคนใหม่แล้วอะเออนึกออกไหม
เข้าใจแต่ก็เข้าใจเข้าใจก้าวเหมือนกันนะ
ก้าวเออว่าแบบ
ที่
จิเออเนี่ยก็เข้าใจ
ที่แบบ เพราะว่าจริงๆใช่เพราะว่าอารมณ์เอาจริงถ้าถ้ามองในมุมก้าวอะไรเงี้ยอารมณ์เรานะตอนนั้นเราเรา
เฮ้ยอืมอืมอืมไม่โอเคเออ
เราไม่เอาแล้วอะแบบ เออเราไม่โอเคแล้วอะแบบเออถามทำไมอะอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
อาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่ามาแสดงความเป็นห่วงทำไมอะไรเงี้ยก็ในเมื่อ
อืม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 
อืม
ไปแล้วก็คือเออก็ไม่ต้องมาพูดห่วงกันก็ได้ด้วยความที่
อืม
อีกฝ่ายเนาะมันก็เหมือนกับ เหมือนโอเครู้แหละว่าไปแต่มันยังตัดไม่ขาดอะ
จริง
อืม
เออพอตัดไม่ขาดมันก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำไมเขาห่วงเราอยู่อะแล้วเหมือนความรู้สึกเราก็แบบจะไปจมอยู่กับความรู้สึก ในในตอนที่เขาอยู่
ทำไม
ว่าแบบเออถ้าตอนที่เขาอยู่อะไรเงี้ยเราก็ยังแบบจะรู้สึกถูกหวงถูกห่วงถูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อืมอารมณ์อีกคนมันตัดไม่ขาดอ่ะเออ
ก็รู้อะ
อืมอืมอืม
มึงก็รู้ว่ากูเป็นยัง
ใช่
เข้าใจ
ไงอ่ะแล้วมึงจะถามทำไมมึงก็นึกออกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะที่มาถามอย่างเงี้ยอันกูก็อินอะไรอีก
จริง
<laughs>
อันอันนี้อันนี้ฝั่งพี่ลีก็คือแบบคือถามว่าห่วงไหมห่วงแต่ไม่ได้ห่วงในฐานะแฟนอะห่วงในฐานะแบบคนที่เคยแบบ
เออ เออก็
คนที่เคยรักกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเออมึงโอเคเนาะที่กูทิ้งมึงไปประมาณเนี้ยนึกออกปะ
ใช่ ใช่
ก็ไม่โอเค
ไม่มันก็ให้
แต่ต้องใช้
ไง
แต่
เวลาแหละ
ให้เวลา
ว่า
เออ
ด้วยอะเนาะ
เข้าใจใช่
อืม
เออ
เหมือนเขายังไม่
ไม่คนโดน
หรือ
พร้อม
ทิ้งมันก็ทำใจยากแหละมั้ง
หรือยังไง หรือยังไงหรือว่าหรือว่าแบบทิ้งไปแล้วมันรู้สึกผิดว่าแบบทิ้งเราไปก็เลยคอยถามอยู่นั่นแหละว่าโอเคไหมโอเคไหมอะไรเงี้ย
กูว่า กูว่าใช่แต่ว่าไม่ได้จะกลับมานะแค่ถามเฉยๆอะไรเงี้ย
อืม เพื่อ
จริงไร้กาจ
<laughs> เออ
นี่ไงตามชื่อเพลงไง
แต่อารมณ์
What for
ใช่
ถามทำ
ตัดใจว่าแบบ
อะไรก็คือ
จริงแต่ใดๆคือ
เฮีย อย่างนี้ <laughs> ของเราอะ
<laughs> จริง
เออ
คุณแพทเขาสวยมาก เอ็ม วี นี้
สีผมนี้ต้องมาแล้วว่า
คือ
จริงสีผมสวยมาก
จริงๆ กู
จะบอกว่าสีผมเข้ากับเข้ากับไอ้นี่มากเลยนะพี่สีแบบคล้ายๆชมพูอ่ะ
จริงๆกูคือแบบ สีตาสีตาแล้วกริบ
เข้ากับตา
เออสวยสวยจริง
เออ
เข้ากับแก้มเข้ากับปากเข้ากับกีตาร์ด้วย
ว้าย
สีผม
แล้วเล็บ
<laughs> สีชมพู
เล็บนางอ่ะ
สีชมพู
แบบอื้อ
กิสเตอร์
เล็บนางเข้ากับชุดนะ
หือ
นาง
อืม
ใช่เขาเกิดที่เป็นโซ่โซ่ตรงเนี้ย
มีชุดนะชุดนางเป็นโซ่เดี๋ยวเราไปแซบกันต่อเลยดีกว่ากับเพลงของMATCHAค่ะ
นาง
เอาสิ
อุ๊ย
ว้าว ว้ายท่านั่งคือแบบ
ข้างหลัง
โหแม่อยู่ในป่าเหรอทาซานเหรอ
ไว้ฟอก
ข้างหลังคือทาซานเหรอ
แม
ฟอก
หรืออะไร
่
ฟอกเขาเป็นฟอก
I'm going crazy ก็แปลว่าที่เธอทำก็ไม่อยากจะ crazy แต่ดูที่เธอทำบางวันเธอก็ดีดีแต่ไม่เป็นประจำ
คือแบบหมดหลังนะ
เออ
Make it pop, started on the top
โอ้
ว้าย
แล้วก็ค่อยๆ drop แล้วฉันก็ make it sharp ขี้เกียจจะพูดแล้วนะ
นี่ดูชุดนางดิ
Well, I'm a ten and you're a two. Sorry if I'm rude, thinking things you never could.
โอ
It ain't so
้
complicated,
เด
not so very complicated.
ไอ้อะ
โอเคเด
It ain't
โอ้
โอ้
so
ยยังไงอะ
โห
เป็นไงวะ
complicated,
complicated
not so very complicated.
อืม ทะเลทราย
อือหือ
ว้าย
โอ
เร็วโคตร
้ โอ้ย
สุด
ยูวู
เรื่องความรักไม่ต้องยากแค่ทิ้งใจให้มากมากทำเป็นยุ่งทำเป็น
โอ้โห
อุ้ยนี่ดูชุด
โอ้ my
เสิร์ฟว่า
ดูชุดนาง
โอ้
gonna fake it เธอก็ hesitating แค่มี
เลือดมวด
ไปแก
เป็นไงล่ะ
แก้ที่จะอ้างฉันว่าดูไม่จริง
ดูชุดนางซะก่อน
Don't wanna hear what you say.
ว้าว
I cut you off if you stand in my way. I know I'm lying, I know I'm okay.
อือหือ
ชุดแซ่บมาก
I don't care what you say.
เป็นทรงแบบอียิปต์เนาะอียิปต์
Crazy ก็แปลว่าที่เธอ
เออ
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 ทำก็ไม่อยากจะ
เออ
ชอบชุดนี้มาก
crazy แต่ดูที่เธอทำบางวันเธอก็ดีดี
จริง
โอ้โหตา
แต่ไม่เป็นประจำ Bullets make it pop, started on the top แล้วก็ค่อยๆ drop แล้วฉันก็ make it sharp
เอานั่นเนี่ยก็มา
โอ้
นี่อะไรนางเงือกเหรอ
Well,
แล้วยกก้อนหินด้วยนะประเด็น
<laughs> โยกโยก
sorry if I'm rude, thinking things you never could. It ain't so complicated,
ไป
นี่ไง
not so very complicated.
เขาไปเขียน แล้ว
It ain't so complicated, not so very complicated.
ไป
อืม
ไอ้ยะ
แซ่บมาก ให้อารมณ์แบบฝรั่งเลยอะเนาะ
Hear what you say.
แบบเพลงของแบบ
I cut you off if you stand in my way.
ฮอลลีวูดอะไร เงี้ย
I know I'm lying, I know I'm
บิลบอร์ด
จริง
okay. I don't care what you say.
นึกถึงใครว่าแบบบิยองเซ่อะไรเงี้ ย
Not so very complicated.
โอ
เอ้อ
It ain't so complicated.
จริง โอเค
Not so very complicated.
โอ้ชอบจัง
เดี๋ยวเด้ อ
Kill, I can never
โอ้ยชอ
โอ
say it.
้ย
บว่ะ
Break, make it
ไป
โอ้
เออ
ย
How you gonna play it? Diamonds on my bracelet. Make it spin, make it work. Nothing ever breaks me.
เดี๋ยวเด้อ อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
จริง
โหบิยอนเซ่มากอะจังหวะแบบทุกคนเรียงอะ
จริง
Not so very
เออ
คือ เอ็ม วี ด้วยนะ
It ain't so
ว้าย
ชุดนี้ฉันก็
ขี่ม้า
ขี่ม้า
ชอบ
so very complicated.
<laughs>
อืม
อื้อหื
What's your complicated
อ
นี่เอาสิ
อุ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่เหมือนแบบว่าเป็นแบบฉากแบบกรีกโรมันอะไรกันเลยอะ
เออกิโลมันใช่ใช่ตั้งแต่ฉากเปิดเหมือนกันนะผู้ชายคนนั้นอะเหมือนเลย
ใช่ใช่เออเนาะ
นะ
อื
โอ้ยเซ็กซี่มาก
ม
White Fox
White Fox
ไวฟ็อก โอ้ย
แกแดด
สุด
นี่ complicated
แกแดดแดดแดด
<laughs> กูชอบความสะโพกความสะบัดสะบัดสะโพกมาก
Not so very complicated.
เขาเรียกอะไรนางดูมีจริตเนาะ
นางหุ่นนางแบบมากนะ
อืมอืมใช่ใช่
นางดูมีจริตในการเต้นหรือว่าการใช้สายตาการร้องอะไร
ใช่
จริ
จริง
ง
เคเต
สายตาคือสุด
เออเขาสายตาแบบสายตาเขาแบบเออทำให้มันดูแบบเซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้วก็ร่างกายเขาด้วยเนาะเออเสียงด้วยแล้วก็ร่างกายการแบบการเต้นการอะไรเงี้ย
แล้วเสียงเขาด้วยนะ
ใช่ใช่กูว่าถ้า
จริง
มันมันดูแบบ
ช่วย ถ้าช่วยมากเลยนะกูเหมือนเหมือนแบบนี้แล้วแบบเหมือนมันไปด้วยทางร่างกายอะไรเงี้ยมันก็ทำให้มัน
อืม เออ
อืม
แบบเออเซ็กซี่ยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย
มันนางร้องแบบเขาเรียกอะไรเสียงแบบ complicated
So complicated, not so very complicated.
อะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ก็คือไม่เหมือน
แบบ
เออ
ดูแบบเสียงเป็นแหบๆเออไม่เหมือน
ประมาณประมาณ
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าร้องหลบลิขสิทธิ์ค่ะนั่นแหละแบบ
แล้วก็ชอบช่วงหนึ่งอ่ะที่แบบ beat drop ไปนึกว่าจะจบอ่ะแล้วก็ขึ้นมาใหม่อ่ะโอ้ชอบมากอ่ะ
อืม
Now you're in for the kill, I can never.
โอ้โห
ยังไม่จบนะจ๊ะ
เนาะ
เออ
ฉากสวยเนาะว่าไป
ชอบ สวยมาก
ฉากที่เปิดมาที่
สีสวยมากนะ
ใช่ที่บอกว่าเออเหมือนมีความกรีกโรมันเหมือนกับอยู่ในรูปวาดอะอยู่
อืมอืมอืม รูปภาพเออ
ใช่มีความผสมเหมือนกันเนาะแบบมีความแบบทะเลทรายมีความอียิปต์อยู่ด้วยจังหวะที่มีอะไร
จริง มี
บน
หัวเครื่อง
จังหวะ
หัว
หัว
หัวครึ่งหัว
เครื่องหัวเออเออ
มันดูมีความแบบอินเตอร์อะอินเตอร์แบบ
มาก
อืมใดๆคือแรปซุปมากแล้วก็อยากจะติดตามผลงานเขาต่อต่อไปอีกอะเนกอะปะเออแล้วก็ผลงานเก่าๆด้วยนะรู้สึกอยากจะย้อนกลับไปดู
ฝากติดตามผลงานของเคลียร์นะคะใช่แบบอือหือ
เคลียร์
เอ็ม วี นี้บอกเลยว่ากระชากถามทำอะไรเออถามเพื่ออะไร
เพื่ออะไรเพื่อเพื่อ
ทำทำ
เออ
อะไร
อืม
<laughs> กับผลงานอีกเพลงหนึ่งนะคะของมัจฉาค่ะสาวแซ่บอีกคนหนึ่งของวงการนักร้องของไทยที่ทุกคนต้องติดตามพลาดไม่ได้
เออ
แล้วก็อย่าลืมติดตามความแลบซุปของพวกเรากันด้วยเนาะทั้งสี่ช่องทางเลยก็คือ YouTube Facebook TikTok แล้วก็ Twitter
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดใส่พวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเล่นแห่ไปเมาส์แห่ไปกินหรือว่าแห่ไปอินกับ เอ็ม วี ไหนนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Complicated.